ภารกิจมื้อนี้ มาใส่แงบต่อพี่น้อง แงบที่ใส่มีอยู่สองหลัง นี่คือเงียเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้จะใส่เงีย ปลา ปลาซิว นี่ปลาซิว ปลาซิว เดี๋ยวแบ่งใส่ ว่าภารกิจมื้อนี้ ใส่เงียปลาซิวนี่ สิเป็นจังไหนเนาะพี่น้องเนาะ เอาเงียใส่แล้วนี่คือเงียปลาซิว ปลาซิว ไปติดตามกันพี่น้อง ว่า ภารกิจมื้อนี้ใส่เงียบอีกสิมีแต้มอีกบ่ สุดงวดก่อนนั่นได้ตัวหนึ่ง สองหลังสองหลังได้ตัวหนึ่งแต่ว่ามือนี้ ไปใส่กันเบิ่งอีกพี่น้อง ไป ท่านผู้ชมติดตาม นี่ละท่านผู้ชมเอ้ยเอามองนี่ละรถอ่ะ หลังแรก เอาตรงนี้เลย นี่เงีย เงียปลาซิว ปลาซิว น้องเบิ่งว่า สิมีแต้มบ่มืออื่นน่ะ บรรยากาศดีหลายพี่น้องเอ้ยยามมื้อแลง ชีวิตชาวไร่ชาวนา ชีวิตกรรมกรแบกหาม <laughs> บ่แม่นพี่น้อง ชีวิตของชาวไร่ชาวนา เบิ้งเบิ้งพี่น้องเบิ้ง ที่นาของเชฟต้อย มื้อนี้ภารกิจใส่แงบ เบิ้งมื้อนี้สิมีแต้มบ่พี่น้อง หลังจากใส่แล้ว เดี๋ยวเอาอย่างมาปลูกไว้ คลิปที่ผ่านมานั่นใส่ ใส่ได้ได้ได้ตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งใส่อีกว่านี่สิมีบ่ จะมีแต้มไหม เอาหญ้าเอาหยังปลูกไว้ก่อน ตอนนี้เข้ากำลังงามพี่น้อง ออกหมากออกผลที่แก่ที่ได้เกี่ยวแล้ว เป่งน้ำ เป่งน้ำออกแล้ว อ่ะโซกๆมันๆเด้อมืออื่นเด้อ หลังแรก ใส่ไปแล้วไปหลังต่อไปพี่น้อง หลังต่อไป ใส่หมองนี้ละอีกอะหมองเก้านี่ละอีกอะ โอ้แม่นมันเนาะบัดนี้ ใส่หมองเก้า หมองเก้านี่ละ นี่ละหมองที่ได้อะ สองตัวเลยเด้อพี่น้องมองเนี่ย เอาหญ้าเอาหญ้าไปโปกไปคุ้มไว้ โอเคเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวตอนเช้าเรามาดูกันว่า ภารกิจในมือนี้ ใส่แงบสองหลังคือเก่า เงียมือนี่คือเงียป่าซิวเด้อพี่น้องเด้อ เงียป่าซิวว่า สีมีแต้มบ่พรุ่งนี้ นี่บรรยากาศพี่น้องเอ้ยยามค่ำยามแลง ทิวทัศน์อันสวยงาม ชีวิตบ้านนอกบ้านนา มีความสุขหลายพี่น้องมีความสุขหลาย เฮ็ดเถียงนาพี่น้องเอ้ยไก่ซีแล้วแล้ว เถียงนา นี่คือเถียงนาของเชฟต้อย บ่ใส่ไก่ดอกพี่น้อง ใส่แงบกระไรใส่อยู่ใต้เถียงนาเจ้าของนี่ละ นี่ ใส่หมองนี้เนี่ยไปกินกินสองตัวเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ มื้อเช้านี่ได้ตัวดึงบักใหญ่แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดคลิป เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกัน สวัสดีตอนเช้าๆวันใหม่ครับผม ไปพี่น้องไปเบิ่งกันภารกิจที่ใส่ ใส่แงบ ใส่แงบกบเมื่อวานนี้ ว่ามื้อนี้สิเป็นจังไดสิมีแต้มบ่พี่น้อง วันนี้จะมีแต้มไหม ไปเบื้องหลังแรกกันเลยพี่น้อง ไปชมหลังแรกกันเลย บ่ใส่อยู่ใส่ดอกพี่น้องใส่อยู่หนาเจ้าของนี่แหละ นี่คือหลังแรก โอ้น้ำติง เป็นจังไดกันแน่พี่น้อง มีอะไรไหม หลังนี้ได้แต่ปูพี่น้อง ได้แต่ปู ผ่านไป เบื้องหลังสองเบื้องหลังสอง ดูหลังต่อไป มองนี่แหละพี่น้องที่ได้ที่ได้ ที่ได้กบใส่สองเทียถูกสองเทีย เบื้องมือนี่ สิเป็นจังได ใส่ใส่เงีย ป่าสิวเด้อพี่น้องเด้อใส่เงียป่าสิว เบื้องมือนี่ สิหมานบ่ โอ้หมานอีกแล้วพี่น้องหมานอีกแล้วท่านผู้ชม ได้แล้วหนึ่งแต้มเหมือนกัน นี่ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องตัวบักใหญ่เลย นี่หมานหมาน ได้ ได้อีกหนึ่งตัว สุดยอดมากพี่น้องสุดยอดมาก หมันคือเก้าหมันคือเก้า ได้หนึ่งตัว เดี๋ยวเอาไปล้างน้ำเบิ้ง สรุปสรุปภารกิจวันนี้ ได้เหมือนเดิมหนึ่งแต้ม ผู้ใดเข้ามาติดตามขอรับชมด้วยพี่น้องเด้อ อย่าลืม ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง กดกระดิ่งทั้งหมด กดคับสไคร ให้สองคนคนคนพารวยนำเด้อพี่น้องเด้อ นี่ชีวิตชาวไร่ชาวนา ชีวิตชนบทบ้านเฮา หาอยู่หากิน แบบเศรษฐกิจพอเพียงพี่น้อง สำหรับวันนี้ภารกิจ ก็ได้อีกหนึ่งแต้ม ภารกิจสามมื้อ ได้มื้อละแต้มพี่น้อง ก็ได้อาหารกิน บ่ได้ซื้อ ไปอีกคาบหนึ่งพี่น้อง สองคนคนคนพารวย สวัสดีครับ